สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเฮ็ดบองปลาแดกนะครับ นี่เตรียมเครื่องไว้ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ คั่วเรียบร้อยแล้วครับ มีหอมแดง กระเทียมนะครับ นี่ ปลาร้าสับนะครับ 1 กิโลนะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแบบสูตรผัดแบบหนึ่ง แบบสองก็สูตรทำสดนะครับ ปลาร้าบองสดนะครับ ฝากติดตามครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็เตรียมน้ำมันนะครับ ลงผัดนะครับ นี่กับเครื่องนี้นะครับ เอากระจงไว้เครื่องหนึ่งครับ ไปเฮ็ดปลาร้าบองแบบสดนะครับ อันนี้เฮาก็ผัดนะครับ ผัดเครื่องหอมๆ นะครับ ครับ รอชมต่อไปครับ